เบิ่ง กะดอกกะเดี้ยว่าดอกมันแท้ ตีนกะบักใหญ่นึงพี่น้อง
เอ้ย สิเป็นแนวนี้
สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดียามเช้าๆ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องออกเลาะหาเห็ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ เป็นคลิปหาเก็บเห็ดมื้อนี้ จักสิได้เห็ดหยังละบุ คือว่าเห็ดออก ทางอื่นน่ะเห็ดปวกออกนะพี่น้องเอ้ย ทางบ้านเกิดเมืองนอนหั่นน่ะ บ้านนาโมงพุ้นละ ศรีสว่างนาโมงพุ้น เห็ดออกทางนั้นน่ะ แต่ว่าทางนี้เขาเจ้าว่าเห็ดละโงกออกเนาะ ก็เลยสิไปหาเบิ่งเห็ดละโงกละงากนี่แหละ มันสิเป็นจั่งใด สิได้สิเห็นอยู่บ่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจเฮาแน่ คลิปบ้านๆนี่แหละ วิถีชีวิตเนาะ ของคนลาวเฮา บ้านนอกบ้านนา หาอยู่หากินตามฤดูกาลเนาะ ยามหาหน่อไม้ก็หาหน่อไม้ ยามหาเห็ดก็หาเห็ด ยามหาอิหยังอีกบัดนี้ ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปูเบ็ดปลา เบ็ดกบเบ็ดเขียดก็หาใส่เบ็ดกบเบ็ดเขียด เบ็ดปูเบ็ดปลา ยามไหลมองก็ไหลมอง ยามตึกแหก็ตึกแห แล้วแต่หากินตามฤดูกาล แต่ตอนนี้ยังบ่ได้ไปหาตึกหงตึกแห <laughs> หาใส่เบ็ดกบเบ็ดเขียดยังบ่ได้ บักปุ้มปุ้ย มาลูกสาวก็มานำอีก ผู้เจ้าน่ะยังบ่ทันได้ตื่นอยู่ มากับไอ้มาออกมัน โอเคพี่น้องเอ้ย บ่หลายยายห่างเนาะ บ่หลายยายห่างเด้อพี่น้องเด้อ บ่เว้าหลายยายห่าง ไปลุ้นไปชมนำกัน สาวไล่นาง นางว่านางเห็นสองดอกสามดอก ต้นนี่สะบัดหลายแท้ ต้นนั้น ต้นปอสะบ่ ต้นปอ ที่เขาเอาไปมัดงานอันมันนี่หั้นนะ นี่
สวัสดีพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะ สบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ออกหาเห็ด หาเห็ดละโงก เห็ดหยังก็เอาเบิดนะเนาะ หมู่หาแต่เหิงอะ ตัวเฮาก็มาหา เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาดอก เพราะว่ามันบ่อยู่ เฮาก็บ่มาแล้ว ผู้เดียวเฮาย้าน
เห็ดหยังอันนี้
เห็ดปวก
เออ เห็ดปวกตาบ
เห็นบ่พี่น้อง นี่นะปุ้มปุ้ย โอ้ย มาเพียงเดียวนี่
เห็ดปวกตาบพี่น้องเอ้ย
สมุนมานำนี่มาเสาะได้เอง โอ้ย จักมันยาก
เบิ่ง เบิ่ง กระดอกกระเดี้ยว่าดอกมันแท้ ตีนก็บักใหญ่นะพี่น้อง
จะไปเป็นแนวนี้นะ ลืมดู โอ้ย มันเอามาเลย ดื้อ มันใช่ไม่เสร็จนะ
พี่ เขาบ่มาเอาข้างนี่
โอ้ย มา
พี่มาเอาข้าง
ข้างนี้ก็เอาดอก
เดี๋ยวบักเกิดหกแท้อันเห็ดนี่ก็ดี ลี่ออกซะบ่เดี๋ยวดีดา
ลี่ออก น่ะ สองดอกเฮ้ย อ่ะ คือได้
ลี่ออกพี่น้องเอ้ย กระโพดกระโพ
เน่าเลยตัวนี้
เอาเข้าไปออกอยู่หกเด้
เลย มันบ่ลี่ออกมันก็บ่ยังมันวะ โอ้ย เห็ดปวกตาบคือออกเป็นหมู่เลย ไม่เห็ดปวกนะ
เห็ดปวกตาบนี่แหละ
ออกเป็นหมู่ เดี๋ยวมันขายาว
เห็ดปีเหลือเป็นพี่น้องเอ้ย เห็ดนาแหล่ บ่แม่นเห็ดนาแหล่ เห็ดกะแป้ง เห็ดไข่อันนี้ ข้อยก็เห็นอยู่ เห็ดอิหยัง เห็ดไข่บ่พี่น้อง เห็ดกะแป้ง เห็ดกะแป้ง เห็ดกะแป้งพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ เนาะ แป้งจังฮู้ว่าเห็ดกะแป้ง มันก็สิออกเหนียวๆ แหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เห็ดนะ เนาะ เป็นคล้ายๆ แบบว่าแป้งหั้นแหละเนาะ มันก็สิเหนียวว่าซั่นซะ เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดหยังนี่ เห็ดข่า
เออ บ่เห็นเห็ดถ่านสองดอก
เห็ดข่า บ่แม่นเห็ดถ่าน ดอกบักแข็งๆ หนึ่ง นี่
มันเห็ดเขียวเก็บ เพราะมันเห็ดดิน เห็ดดินเนาะ
ลองเบิ่งดู
เห็ดดิน เคยมาเก็บอยู่
ม่วนๆ พี่น้องเอ้ย ม่วนๆ แต่ว่ามันออกอยากห่างแหน่จักหน่อยเนาะ เออ ให้ได้ดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย คนละดอกกัน
เขาอัน เขาละเขี่ย เขาบ่เขี่ย
แข็งๆ ได้เห็ดนี่
เห็นแล้วเอาโลด แข็งนะมันจะแกงเสร็จ
เห็ดกะแป้งกะปุ
เห็ดดินแม่นเถอะป้า
มีทางไปอะ พวกตัดไม้มันคือบูไปได้คักแท้ เห็ดอีหยังอันนี้พี่น้อง มันคือออกหลายดอกแท้ หึ มันเห็ดกินหรือเห็ดบ่ทันได้กินนะนี่ เห็ดบ่ทันได้กิน ดอกไอ้เหนียวๆ คล้ายๆ เห็ดบดบ่เฮ้ย
เห็ดอีหยัง
เนาะ กินก็คือกินเห็ดบดเห็ดจิกนี่
ไปทำให้จำปา
ดอกแข็งๆ เหนียว
บ่ได้อึดไปเลย
จักเห็ดหยังพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็
เห็ดอีหยังวะ
บ่เคยฮู้มาก่อน
ฮะ เอาบ่
พี่น้อง เจออีกแล้ว เจออีกแล้วพี่น้อง
เจออะไร
นี่ จักเห็ดหยังแหละนี่ อยู่ในใบไม้นี่ เห็ดอันน่ะ
เจอเห็ดปวก
นี่ยังแข็งๆ อยู่เลยนี่
เห็ดดิน นี่แม่หมอ นี่แม่หมอเอ้ย
เบิ่ง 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 เบิ่งใกล้ๆ เด้อ เบิ่งใกล้ๆ เด้อป้าลุง
โอ้ย อันนั้นก็สิเหยียบได้แล้วเด้อ
เบิ่งใกล้ๆ ป้าลุง โอ้ย หมอก โอ้ย
โซ่อยู่ตัวเดียวอันนี้
บักหมอกมีนี่
นะ ตัวนั้นก็มันสิเหยียบแล้วนะ
บักหมอกมีนะสิเหยียบ ป้าลุง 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 คือหลายแท้อยู่นี่ นี่เด้ นี่ นี่ก็ดอกงามๆ เลยนี่ มาตัวนี้ก่อนนี่ ป้าลุงเอ้ยนี่ เจออีกแล้ว โอ้ย คือเบลอแท้อันนี้ กล้องนี่ก็ดี คือบ่โฟกงโฟกัสเลย
กล้องก็มันห่วย
กล้องมันห่วยแหละ ของมันถืกมันก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่ถืกรางวัลที่ 1 ให้เสียเงินซ้ำ คักบ่
ของมันถืกว่าซั่น ไปเว้าให้ผู้เขาซื้อให้ได้ยินเขาสิน้อยใจเด้เฮ้ย แพงอยู่เด้พี่น้องเอ้ย สำหรับเฮาเนาะ 4 ล้านปลายพุ้นเด้เครื่องนี่ <coughs> 4 ล้านปลายกีบพุ้นเด้นี่ เครื่องนี่ก็ตกแล้วหมื่นกว่าบาทคือกันเด้นี่ บ่ได้แม่นถืกๆ เด้ บ่ได้แม่น 4-5 พันบาทเด้พี่น้องเอ้ย เครื่องนี่ก็ดี มันหักดีไปเปรียบเทียบกับราคากล้องหมู่แล้วมันคนละชั้นกันเลย ใส่ส่ำนี้แล้ว
ดิน
ไปพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดหน้างัวนำกันเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นแนวใดเห็ดหน้างัวหน้าควายน่ะ มันสิคือกันบ่ ในไส
อ้าว ถามมาอย่างนั้น
อันนี้ได้เห็ดหน้างัวพี่น้องเอ้ย มันคือบานคักแท้นี่ บานเบลอเลย
เห็ดหยังอันนี้มันเน่า
มันก็ออกเป็นจุกคักแท้นี่ นี่แหละเห็ดหน้าและหน้างัวพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ
หน้างัว เพิ่นฮู้จัก สีเห็ดมันสีบ่อยากงามเนาะ
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าและหน้างัว
เห็ดหน้าและหน้างัว โทรศัพท์ต้องมาโฟกัสเลย
มืดซ้ำ
อันนี้เน่าแล้ว
วางได้เมื่อแต่จกไป
งู
กิ้งกือมันมักอยู่คือหยังนี่ บ้งกือนี่ โอ้ ดอกมัน
เน่าบ่
ยังแข็งอยู่
แข็ง
เบิ่ง
หากดอกมันสิเป็นทางเหงือดเลยเนาะ
ดอกคือลายๆ วะ เห็ดดินเห็ดดอน
ดอกเดียวบ่
พอแกงแล้วบ่จัก เบิ่ง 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 โอ้ย สิเคิ่งต่าแล้วพี่น้องเอ้ย โพด สิได้เคิ่งต่าแล้วแหละ
เคิ่งต่า อันนี้อันนี้
โอ้ย มันเฮิงนะ มันสิลง เอามาให้ป้าให้ลุงเพิ่นเบิ่งเพิ่นชมนำก่อนบาดนี้ ได้พออยู่พอแกงแล้วบ่ เนาะ ได้พอกินพอแกงเลยแหละพี่น้องเอ้ย ส่ำสามปากนี่นะ ครอบครัวบ่ใหญ่นี่ ส่ำสิแกงนะ ส่ำนี้ก็ดีพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ มันซื้อกัน 20 พัน ผมบ่จักนี่ เนาะ เห็ดปวกตาบได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เห็ดปวกโพนนะ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดปวกตาบนี่
สี่ห้าดอก
โอเคพี่น้องเอ้ย เก็บภาพไปส่ำนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ้นแหละ ไปแล้ว สบายดีจ้า
เชื่อนั่น